เพื่อนเขาวัดใจกันตอนไหน เพื่อนกันจริงต้องได้หมด จริงเหรอ เอ๊ะผมขอบคุณมากนะอุตส่าห์มาอุดหนุน เฮ้ยนี่เพิ่งได้คิวแรกเลย
ได้มาพลื้อไม่เปือนทำธุรกิจตั้งที่นี่ไม่มาได้พลื้อแล้วเดี๋ยวเจอที่วันเปิดร้านนี้ไม่โทรหากูกูได้มาช่วย
คราวนี้กูเกรงใจมาเลยเพื่อนเออคนเราก็โตขึ้นก็มีภารกิจของตัวเองอะนะไม่มีใครว่างนะ
แต่นี่ร้านมึงทิปไม้ได้ไม้ไม้อะ
เจ๊กเอิบกันนะกูค่ายมา5 บาทจริงเลยอะถ้ากูแถมแล้วกูว่าขาดทุนดิเพื่อน
ไอ้เฮ้ยร้านเพื่อนก็เต็มร้านไม่เต็มจัดใจดำนะมึงนะ
ไอ้เจ๊กมึงเหี่ยวได้มากไม่เราร้านเปือนก็ใกล้ไม้10 บาทไอ้นี่เปือนใกล้ไม้5 บาท
เออไปไหว้รักไม้ก็ได้วะ
กูเข้าใจมึงรู้กันอยู่ว่านี่ใจมันปันหรือ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูไปนั่งตาปลางนะ
ขอบใจนะเพื่อนตามได้เลยนะ
ได้ได้
มาย่างมามาย่างก่อน
กูจะเซ็งกับอะไรเรื่อง ไม่รอเปิดร้านเลยกับเพื่อนกับเลยแทบไม้ช่องไม้ก็ไม่ได้มึงทะเลไม่นานจริงกูเลยตรง
ใจมึงเล่นแบบนั้นแล้วเรามาอุดหนุนเพื่อนไม่ใจมาก็เพื่อนกินฟรีที
เออ
มาแล้วมาแล้วครับ ลองชิมเลยนะรสชาติเป็นพื้นที่ชมได้เลย
อืม ร้อยนะเพื่อน ร้อยเลย
กูว่าไม่เป็นตีนี่มึงเบิ่มปริกเลยกัน
แต่มึงถ่าไหมมาเลยนะเดี๋ยวมันนี่เป็ดกินไม่ได้มัน
ไอ้เร้ยมึงกับปริกอย่างกี้กินเลยอะ
กูไม่ได้ขี้ฉีกแต่กูกลัวว่ามันนี่เผ็ดกินไม่ได้
เออมึงใช้มาตา ฮะใช่เดี๋ยวมันมึงใช่เลยดิ แม่เอ้ยเดี๋ยวมึงใช่เลยดิ นี่มึงได้กินนี่ไม่อย่าโดนดิมึงใช่เลยดิ นี่มึงใช่เลยดิเพื่อน
ได้เลยเชื่อตอนนี้ก็มาโป้เร็วไปย่างให้ลูกค้าคนอื่นก่อนนะ
มึงอ่ะมันเจอเหรอกูให้มันแร่มัดปองกันเลยดิมันนี่หว่าได้กูมัน
มึงก็เกินไปอะกับเพื่อนว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีต้นทุนในกันมึงมาทำแบบนี้กับเพื่อนเพื่อนก็ตุนน้ำเลย
ไอ้กูเล่นมันนี่หว่าได้กูมามึงเนี่ยนี่ใช่แต่ดิ แม่เอ้ยกูยังใช่หมาว่าลาเจ็บเป็ด แม่เอ้ยมึงกินเลยกินเปล่า ไม่รู้มาหลายเอ้ยมัน เอ้ยไม่ใช่โอดเป็ดมึงกินโลจินโตด หนังตับเร็วไงเพื่อนเอ็นหนังอยู่ปักเตอร์ไปจริงจังอะกะ
มึงแน่กูจริงจังในคือเกมนี้มึงว่าพันนัดโบวินอากาวมึงว่ามีเกมมากมายเล่นโบนัสก็เตะดี
จริงเหรอ
ถ้ามึงสนใจนะมึงก็แค่ add ไลน์ไป SREC78
เออเดี๋ยวก่อนไปเล่นกันที่บ้านเดี๋ยวกินตังก่อนวะ ไอ้เสื้อ เพื่อนมาเก็บตังค์นี่
ได้เลยเพื่อน ข้องบุ้ม190 บาทถ้าของแจ็ค180
โอ้เดี๋ยวได้กำไรไหมนี่เพื่อนมึงถูกจัง
ไป ก็ได้ครับเลยเล็กๆน้อยๆนั่นเพื่อนนะ
เดี๋ยวกูโอนให้200เลยไม่ต้องทอน
ขอบคุณมากเพื่อน
ไอ้ก้องกูอะกูอยากอยู่150ไอ้เสื้อกับเพื่อนกับไร30 บาทมึงอย่านักเรงนะเดี๋ยวกูไปจ่ายตังค์ก่อน150โอ้
เดี๋ยวกูจ่ายเต้นมันเอง
ขอบใจมากนะเพื่อน
เดี๋ยวกูให้50 บาทเลยกูก็ขอให้ธุรกิจมึงปังๆเฮงๆรวยๆเดี๋ยวไอ้ลังกูมาอุดหนุนแล้วเดี๋ยวกูพาเพื่อนมากันรอบนี้มึงกับเมียไม่ได้ปักแน่
ขอบใจมากขับรถกันดีๆเว้ย
ไปแล้ว
นี่มาสามรอบเลย พอหักต้นทุนออกได้กำไรแค่50 บาทยืนยางอยู่ทั้งวัน
ก็ลูกค้ามันน้อยลูกค้าเขายังไม่รู้จักเลยเธอแต่ก็เดี๋ยวเขาช่วยโปรโมทในเฟซไปเรื่อยๆนะ ถ้าของเราอร่อยจริงสักวันผลตอบรับก็ดีเองแหละ
แต่โทรจัง ไม่ได้โทรเรื่องขายของนะ แต่โทรเรื่องเพื่อนไม่เข้าใจเนี่ยเห็นแจ็คไหมวันนี้ ไม่พอใจนู่นไม่พอใจนี่ข้อไอ้นั่นข้อไอ้นี่ แต่ว่าไม่รู้จะทำเพื่อพี่ก็ต้องเยอะใช่ไหมว่าระหว่างธุรกิจก็คือธุรกิจมิตรภาพก็คือมิตรภาพ
วันนี้เองทำถูกแล้วถึงเพื่อนไม่เข้าใจก็ไม่ผือสักวันถ้าเขาทำธุรกิจเขาจะได้รู้เองว่าการขายของนั้น ได้กำไรบาท2 บาทนี่เธอแต่ไม่เป็นไรนะ เธอยังมีเขาอยู่ข้างๆ
ขอบคุณนะ อยากได้กับแจ็คเหลือเกินว่ะสักวันหนึ่งถ้าธุรกิจเราไปได้ผ่านไปได้ดีเลยอะ มึงอีแด่เลยมึงบอกกูเลยอีเส้นพลิกมาแล้วเลยจัดให้มันเต็มถ้วยเลย วันนี้บอกไม่เพชร
ปากเบง
ปะปลิน เอ้ย ปิดไฟนอนเตอะ
ปื้มมั่งมึงเปิดร้านมาเลยโอเคดีไหม
โอเคพี่เอ้ยมึงเนี่ยนี่คุยรับไอ้ลาวันวัน เหมือนเปิดร้านมานอน เฮ้ยจะเกลียดกู มึงกินเหล็กก้องรถ ก้าววายได้ไม่นานเดี๋ยวมันกระบูดเธอว่างนี้ราคาก็ขึ้นทุกวัน เฮ้ยกูเละส่งเจ๊งหลากันวันนี้
ใช่ทูทูกูก่อยซัพพอร์ตมึง กูยังไม่ให้เมียทำกับข้าวเลยแต่บ้านว่ามาอุดหนุนมึงทุกวัน มึงแหล่ไอ้เจ้อกับไอ้กิ่งแต่ เปิดเล็กๆก็ไม่จะมีลูกค้าว่างนี้จ้าเปิดตามที่จ้าค่าเลย
เออถ้ากูได้แบบนั้นก็ดีนะเก่งแรงบุญนี่
เออว่ะ ไรก็จะช่วยกันนะ
หน้าหนังนั้น
อืม
ตายอยากจริงเลยโปนินตามาทันที
ตะไอ้ไรกู
นี่ต้องเหยียดเสียเชื่อเลยเลยนะ
บ้าบอมึงกะ
เอากูก็ตัวคน
ไอ้ร้อยบอกกูมารับทันที
กูทำมาแล้วเลยนุ๊กคุณนัดเรน
เออมุมก็ใจมาเพื่อน
ครับ
ขับรถดีๆบุ้ม
ครับผม
แจ็คเอากะเพราหมูทอดซองนะต้มยำกัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอแป๊บนะ
ถ้าพิซซ่าวันนี้ก็โอเคนะมันไม่ร้อนด้วย
ไม่รวมกัน
ครับผมพูดต่อได้เลยครับ
อืมว่าเนาะ พี่มึงโคตรดีเลยเจ๊
เออนี่ใส่กล่องให้กันนะ30กล่องจะไปฝากน้องๆที่ร้านอีก
จริงเหรอ ได้เลย
เอ็งนี่ป้าเอ้ยยังโค้มหลังอีสั่งอยู่พอดี หลังจากนี้มือเถียงกับพนักงานร้านกูอ่ะกูฝากมึงจัดการด้วยนะแต่ซัพพอร์ตมึงไปกัน
จริงเหรอเพื่อนเฮ้ยผมเจ็บมานะเว้ย เออแต่ว่าเรื่องในวันก่อนกูขอโทษนะเว้ย นี่กูไม่รู้จริงๆเลยตั้งแต่ไม่ทำเองว่าการค้าขายนี่บาทสองบาทก็ถือว่ากำไร
กูมันไม่ได้โกรธมึงหรอกกูแค่น้อยใจ แล้วกูกลัวมากลัวว่าเพื่อนอีไม่เข้าใจอีแบบว่าตัดขาดเพื่อนกัน แต่ตอนนี้กูโคตรโล่งอกเลยพอเพื่อนเข้าใจเลยอะ แต่ว่านั่นแหละแค่ไปทำได้ถ้าที่ตรงโลดนองกูท้ายเหนื่อยเลยป่านี้
เออเออเดี๋ยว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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เที่ยวร้อยจริงเนาะ
มันอร่อยกัน
เนี่ยกับพ่อที่แท้จริงเราทำมันนี่
ใช่ก็เยอะ
มัน
นี่เขายังหมดแล้วล่ะ อร่อยเกิน